ทุกคนเคยพ้อบ่ เวลาฮอดสี่สิบเก้าดาวในเกม RoV แล้ว เขาสิมักเลือกโตแปลกๆ เอามาลงแรง และถ้าบ่ได้โตที่เขาต้องการเลือก เขาก็สิเลือกเอาโตอื่นที่มาโยน ก็บ่รู้ว่ามันเป็นหยังยามเวลาฮอดดาวที่ที่สามสิบเก้า สี่สิบเก้า เขาจะเลือกโตแปลกๆมา ตอนนี้ข้อยก็สิขึ้น Supreme ยังอีกดาวเดียว แต่ปัญหาก็คือการเลือกโตของเกมนี่แหละ ตอนนี้ทีมข้อยก็เลือกโตแบนกำลังแบนฮีโร่ แต่ข้อยตั้งใจว่าสิเล่นอันนี้ เล่นคีร่า แต่ทีมเราเลือกมาก่อนก็คืออ่าเลือกอาญามาก่อน แต่ฝั่ง carry ของเราอาจต้องการเลือกฮายาเตะ แต่เขาบ่กดให้เขาเลือกอาญาก็เลยผิดเถียงกัน แต่ก็เลยทีมเราก็เลยเลือกยอนมา ตานี่มันสิอึดอัดนี่เนาะเพราะว่ายอนยอนหัวร้อน เพราะบ่ได้เล่นโตที่ตัวเองอยากเล่น ฝั่งนั้นก็กดฮายาเตะไปก่อน เขาไปเบิ่งในเกมแรง Supreme มีสามคนนะ และสองคนเป็นแหล่งเอ่อแหล่งประมาณสี่สิบดาวนี่แหละ ตอนนี้ก็เข้าเกมมาพามปกติแหละก็บ่ทันได้มีหยังเกิดขึ้นเหตุการณ์ปกติ แต่บังเอิญเห็นย้อนบวกกันในหั้นสองต่อสองย้อนก็ลัดคิวมาได้ข้อยก็ฟาร์มจบแล้วข้อยว่าสิมาเอามังกร แต่ทีมเราบ่ลงมายังคนหนึ่งยังมุหลาดเล่นอยู่หั้น ทีมเราตอนนี้น่าสิเป็นสี่ต่อห้าข้อยต้องการเอามังกร แต่แลกเข้าไปแล้วข้อยว่าสิไปช่วยแต่เข้าไปบ่สุด จังหวะนี้ข้อยตายก่อนเนาะเฮ็ดหยังบ่ได้ ดาเมจมันบ่พอห้าต่อสี่จังหวะนี้ข้อยเกิดมาใหม่ข้อยมามาฟาร์มต่อ สกอร์ศูนย์ ศูนย์ห้าแล้วข้อยตายไปตัวหนึ่งละข้อยก็มาฟาร์มต่อ มันก็บ่ได้มีหยังก็ก็คือว่าเล่นปกติแรงสี่สิบเก้าดาว แต่สิรู้สึกแปลกๆว่ามันทีมเรามักโยนบ่หรือจั่งใดข้อยก็บ่รู้ มังกรอิหยังดาร์กก็บ่ทันได้ได้จักโต
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ข้อยก็ฟาร์มปกติข้อยเห็นนาคอสอยู่นี่ข้อยก็เลยเข้าไปเอามัน เก็บนาคอสมาได้ ข้อยก็กลับมาฟาร์มต่อ แต่เลน เลนกลางรู้สึกว่าสิบ่ บ่มีคนมากัน หลายเทื่อแล้วบ่มีคนมากันเลนกลาง เพราะว่าสิไปอยู่เลนแครี่เบิด เพราะว่าทีมเรามีอาญาอยู่เลนนะ ข้อยก็มากันนะ แต่ก็บ่ บ่ไหว แรดกับย้อนก็อยู่เลนนี่ข้อยก็เลยมาซอยว่าสิเอาแครี่มันแตะโดดบ่ถึง สุดท้ายก็ตายญ้อนภาระสู้บ่ไหว เงินบ่พอ จังหวะนี้ข้อยก็มาเกิดมาใหม่แล้วก็ ก็เห็นคลิปมันข้อยก็เลยมาฝากเอาเงิน แต่นาคอยปัญหามันก็เลยเข้ามา ข้อยบ่รู้ว่าสิไปทางใดข้อยก็แล่นขึ้นเทิง ว่าสิเอาคนมันบังเอิญว่ามันโดดหนีก่อน ตายซ้ำ ทีมเราก็บังเอิญว่าอยากยอมแพ้ก่อนเนาะ เริ่มพิมพ์แล้วบัดนี้ สุดท้ายก็สิทีมมันสิจบแล้ว ก็บ่โดนนี่ สี่สิบเก้าดาวมันเล่นแบบโยนๆบ่วะ แต่สุดท้ายก็แพ้ เป็นแหล่งอาถรรพ์อีหลีแหล่งสี่สิบเก้าดาวสำหรับสายโซโล่มา เบิ่งทีมเราก็แหล่งบ่แม่นธรรมดา โอ้ สุพีม มีแต่สุพีม แต่อิหยังเขาคือมักมาโยนว่าเวลาฮอดสี่สิบเก้าดาว